ครับสวัสดีครับพบกันเช่นเคยรายการบอกเล่า
ครับสวัสดีครับ
90 จากสมาคม ผมดร.โรจนศักดิ แสงธศิวิไลนายกสมาคมเครือข่ายผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนนานาชาติครับ
ผมดร.ชยันตพิสิฐ สมานสวนนายกสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยครับ
ครับวันนี้เราจะพูดถึงในประเด็นในเรื่องของ กองทุนกบข.นะครับ ซึ่งเรา ได้ปรึกษาหารือกันแล้วในช่วงรายการบอกเล่า 90 นะครับ ในช่วง มุมมองเศรษฐกิจกับท่านดร.พิสิฐ ลี้อาธรรม ซึ่งท่านจะเดี๋ยวจะมาพูดถึงเรื่องประเด็นนี้ครับท่านนายกครับ
ครับดีครับเป็นอะไรที่อยู่ในความสนใจของ ประชาชน
ครับก็ประเด็นที่ท่านจะเข้าสายพูดคุยในมุมมองเรื่องของกบข.เนี่ยที่ท่านได้นำเสนอในสภานะครับเกี่ยวกับเรื่องการให้ข้าราชการและสมาชิกนำเงินไปซื้อบ้านนะครับ
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ท่านว่ามีรายละเอียดอย่างไรกับเรื่องนี้นะครับ
ครับ
ฮัลโหล
ครับกราบสวัสดีท่านดร.พิสิฐ ลี้อาธรรมครับ
ครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณมากนะครับที่ท่านเข้าสายนะครับ เราจะสอบถามเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของการให้ข้าราชการและสมาชิกนำเงินไปซื้อบ้านเกี่ยวกับเรื่องของกบข.ครับท่านครับ
ครับครับก็เมื่อตอนต้นปีนะครับ
ครับ
เราก็มีการนำเสนอกฎหมายเข้าสภากันเราก็ มีการ รับหลักการไปแล้วนะครับในวาระหนึ่ง
ครับ
โดยที่ผมเนี่ยได้นำเสนอเป็นร่างกฎหมายของผมเนี่ยประกบ กับของกบข.คือกบข.เนี่ยเขาทำมาเพื่อจะแก้ปัญหาเรื่องการทำงานปกติของเขา
ครับ
เช่นที่ว่าถ้าเกิดสมาชิกเสียชีวิตนะครับทายาทยังไม่มารับเงินไปเขาก็ ขออำนาจในการทำงานต่อนะฮะ หรือว่าถ้าเกิดสมาชิกสะสมไว้ 20% อยากจะให้เพิ่มซีลิ่งเป็น 30% ก็ขยับขึ้นไปไม่ได้เก็บเงินให้มากขึ้นต้นนะครับหรือว่าเวลาที่ มีสมาชิกซึ่ง ย้ายมาจากหน่วยงานอื่นเช่นจากรัฐวิสาหกิจ ซึ่งมีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพอยู่แล้วก็มากบข.เนี่ยก็ให้รับเข้ามาได้
ครับ
โดยโอนเงินเข้ามาให้มันเชื่อมต่อถึงกันตอนนี้คือเรื่องปฏิบัตินะครับ แต่ว่าที่ผมนำเสนอเนี่ยนะครับร่างกฎหมายที่ผมนำเสนอเนี่ยเป็นเรื่องหลักการใหญ่เลยก็คือว่า ขอให้กบข.เนี่ยเปิดทางให้สมาชิกเนี่ยสามารถนำเงินของตนเองนะครับไป จัดหาที่อยู่อาศัยได้ก็คือ ซื้อบ้านซื้อคอนโดแน่นอนเงินอาจจะมีไม่พอก็ดาว บ้านดาวคอนโดหรือว่าอาจจะไป สร้างบ้านก็ได้นะครับโดยเงินที่ ในกบข.แต่ว่าถ้าเอาไปหมดเนี่ยก็คงจะไม่พอก็เลย จะติดซีลิ่งไว้ 30% ว่าที่เหลือ
ครับ
70% นี่ก็คงไว้ในกบข.
ที่ออกมาได้คือไม่เกิน 30% นะฮะส่วนไอ้วิธีการหลักการเงื่อนไขจะเป็นอย่างไรเนี่ยเราก็เขียนในกฎหมายเนี่ย ให้ทางคณะกรรมการกบขเนี่ยท่านไปว่ากันเองแต่ว่าหลักการใหญ่ก็คือว่าเปิดทางให้ ข้าราชการที่มีเงินในกบขเนี่ย
ครับ
นะครับสามารถไป ลงทุนในพื้นบ้านได้ซึ่งแน่นอนครับเรื่องนี้เนี่ยครับก็ทางฝ่ายของกบขเขาก็ไม่เคยชอบ นะฮะเขาก็ต่อต้านพอสมควร
ครับท่าน
ไม่เห็นด้วยจากที่ผ่านวาระหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับในกรรมาธิการเนี่ย ก็เป็นเสียงข้างน้อยนะฮะแต่ว่าทางฝั่งของสสเนี่ยเสียงข้างมากเนี่ย นะครับเราก็ยืนตามที่เสนอนะฮะ แล้วก็เมื่อวันที่ 22 มิถุนายนเนี่ย ทางวิปของรัฐบาลเนี่ยก็ไปคล้อยตามกบขก็มีการไม่เห็นด้วยกับในการเสียงส่วนใหญ่นะฮะแต่ว่า
ครับ
ร่างกฎหมายเมื่อตอนวันที่ 22 ก็ไม่ผ่านสภาเพราะมีข้อเทคนิคติด ค้างอยู่ นะฮะก็เลยมีการถอนออกไปนะฮะแล้วก็ประชุมกันใหม่นะซึ่งประชุมใหม่เนี่ยก็หมายถึงต้องเริ่มต้นใหม่ในการ ทำงานของกรรมาธิการ
ครับ
ก็ยืนอีกนะครับเสียงข้างมากเนี่ยที่มาจากสสเนี่ย ก็เห็นว่าสิ่งที่ผมนำเสนอเนี่ยนะครับที่จะให้นำเงินกบขเนี่ยนะไปลงทุนซื้อบ้านเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะฮะ ข้อติดขัดที่เขาจะโต้แย้งก็คือว่าเขาเนี่ยไม่มีอำนาจนะเขาไม่มีอำนาจในการที่จะ ทำเรื่องนี้ผมก็แย้งว่ามาตรา 5 เนี่ยนะเขียนไว้ชัดว่ากบขเนี่ยทำ ถึง3อย่าง1ก็คือเรื่องเงินออม2คือเรื่องบำนาญ3ก็คือเรื่องของสวัสดิการ
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่ให้ข้าราชการเนี่ยนะครับซึ่งเงินเดือนก็น้อยอยู่แล้วเนี่ยแล้วก็มีค่าครองชีพที่สูงเนี่ยสามารถนำเงินไปซื้อบ้านได้เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับน่าจะเป็นเรื่องของการเป็นสวัสดิการได้นะครับซึ่งประเด็นนี้แน่นอนก็โต้แย้งกันมาก แต่สุดท้าย เราก็ เสียงส่วนใหญ่ก็ยืนนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้กฎหมายนี้ก็เข้าสภาใหม่
ครับ
นะครับก็เข้าสภาแล้วก็ ไปพูดง่ายก็คือว่าเข้าวาระ2นะก็ที่ประชุมสส ทั้งหมดนะครับมีมติเอกฉันท์เลยครับไม่มีท่านใดขัดข้องเลย
ครับ
มีท่านเดียวที่ไม่ลงคะแนนก็คือท่านประธานนะเพราะว่าท่านต้อง ไม่ลงคะแนนอยู่แล้วนะต้อง
ครับ
แต่ว่าที่เหลือทั้งหมดนะฮะที่ประชุมอยู่ในห้องประชุมเนี่ยล้วนแต่ให้ความเห็นชอบ กับการ ที่เรานำเสนอนะครับ
ครับ
ว่าให้สมาชิกเนี่ยสามารถนำเงินไม่เกิน 30% เนี่ยไปลงทุนซื้อบ้านได้นะครับอันนี้ก็เป็นข้อ พิจารณาที่อยากจะเรียนให้ท่านผู้ฟังที่เป็นข้าราชการหรือมีเพื่อนเป็นข้าราชการได้รับทราบครับว่า ท่านอดใจรอสักนิดนะครับเพราะว่า ขณะนี้ผ่านวาระ3ไปแล้วเนี่ยก็หมายถึงว่าสภาก็รับรองแล้ว
ครับ
ก็จะต้องเข้าสู่กระบวนการของวุฒิสภาต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นวุฒิสภาเนี่ยก็หวังว่าคงจะใช้เวลาภายในสมัยประชุมนี้ฮะในเดือนกันยายนเนี่ย หวังว่าจะพิจารณาได้เสร็จแล้วก็ ในผมก็คาดว่าในช่วงไม่เกินปลายปีเนี่ย
ครับ
กฎหมายน่าจะมีผลบังคับใช้แล้วก็ทำให้ข้าราชการท่านสามารถที่จะ นำเงินเนี่ยไปลงทุนซื้อบ้านได้นะครับจะได้บรรเทาความเดือดร้อนในเรื่องของ การหาที่อยู่อาศัยนะครับ แล้วก็จะได้มีบ้านของตนเองสามารถที่จะ ผ่อนบ้านด้วยค่าเช่าบ้านที่ เดิมทีแต่ก็จ่ายขาด แต่บัดนี้เนี่ยท่านก็สามารถที่จะไปผ่อนบ้านแล้วก็เป็นเจ้าของบ้าน นะฮะมีศักดิ์ศรีมีความเป็น ผู้ มีถิ่นที่อยู่ที่เป็นตัวตนนะฮะไม่ต้องไปอยู่บ้านหลวงอย่างเมื่อก่อนหน้านี้
ครับ
นะครับอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นขวัญและกำลังใจให้กับข้าราชการที่ประพฤติปฏิบัติทำหน้าที่อย่างสุจริตนะฮะทำประโยชน์ให้กับประชาชน จะได้รับการตอบแทนจากหลวงอย่างเต็มที่ครับ
เรียนถามนิดนึงว่าหลังจากผ่านสภาไปแล้วไปถึงทางวุฒิสภาตรงนี้นี่ท่านจะต้องไปชี้แจงต่อไหมครับหรือว่าเป็นการประชุมร่วมครับ
ก็ไม่หรอกครับก็เป็นเรื่องของการ ของกบข.ที่ต้องไปชี้แจงสภา ไปชี้แจงวุฒิสภา
ครับ
นะครับว่ากับผมเป็นสสเนี่ยเราอยู่ในฝั่งของ สภาผู้แทนเนี่ยเราก็หมดหน้าที่แล้ว
อ๋อ
นะฮะเพราะว่าอันนี้มันอยู่ในร่างกฎหมายไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ทีนี้ แน่นอนผมก็คิดว่าก็คงจะมีเหตุการณ์คล้ายกับตอนที่อยู่สภาผู้แทนเนี่ยนะฮะ
ครับ
กบข.ก็อาจจะไปออกกำลังถึงตรงนั้นอีกที่จะไม่เห็นด้วย
ครับ
เพราะท่านก็คงไม่อยากที่จะให้เงินมันลดลงไปนะแต่ผมก็แย้งว่า เงินเนี่ยอาจจะ ลดลงไปแต่ก็ไม่ได้มีความเสียหายกับกบข.แต่ประการใดนะฮะเพราะว่าเงินเนี่ยมันอยู่ในบัญชี ของแต่ละคนอยู่แล้ว
ครับ
นะคนไหนที่เอาเงินออกก็เงินก็ลดลงคนไหนที่ไม่เงินออกก็เงินก็ไม่ลดนะฮะแล้วก็ดีกว่าการไปลงทุนซื้อหุ้น ในตลาดหลักทรัพย์ หรือว่าในนิวยอร์กซึ่งหุ้นก็ตกระเนระนาดใน6 เดือนที่ผ่านมานะเสีย หายเป็นหมื่นล้านนะฮะ เทียบกับการที่เราเปิดทางให้ข้าราชการเนี่ยเอาเงินไปซื้อบ้านของตนเองเนี่ย นะฮะและยิ่งถ้าซื้อบ้านในอายุ ที่ยังน้อยอยู่เนี่ยนะฮะ
ครับ
นะ ผมเชื่อเลยครับว่าร้อยละร้อยเนี่ยจะต้องได้กำไร เวลาที่ขายเมื่อ จะถือไป ไม่ต่ำกว่า10-20 ปีเนี่ยบ้านมีแต่ราคาขึ้นทั้งนั้นนะ
ครับ
ผมก็ยกตัวอย่างของผมนะฮะ
ครับ
สมัยที่ผมเป็นผู้น้อยในแบงก์ชาติเนี่ยผมก็กู้เงินมาซื้อบ้านอายุแต่ตอนนั้นก็ 550,000 บาท
ครับ
นะฮะ อยู่ไปสัก10 กว่าปีเนี่ย นะครับผมก็ต้องการจะเปลี่ยนที่อยู่อาศัยก็ขายทิ้งไป
ครับ
ปรากฏว่าได้กำไรนะเพราะว่าได้ขายได้ถึง3 ล้านนะนี่คือตัวอย่างของการลงทุนซื้อบ้านเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนที่ ถืออสังหาริมทรัพย์เนี่ยย่อมรู้ดีครับว่ามันมีประโยชน์ทั้งนั้นนะฮะ แล้วก็ได้ประโยชน์จากการได้อยู่อาศัยด้วยนะฮะได้ประโยชน์จากการเพิ่มค่าของสินทรัพย์เพราะว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันทำให้มูลค่าของค่าก่อสร้างเนี่ยมันแพงขึ้นทุกวันทุกวันนะฮะนับวันเนี่ยค่าก่อสร้างก็นับแต่จะแพงขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรา มีการลงทุนซื้อที่ดินซื้อบ้านสร้างบ้านเนี่ยแต่เนิ่นๆเนี่ยแล้วก็ให้ทำประโยชน์ได้อาศัยเองเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่ดี และในทางเศรษฐกิจในทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยเราก็ถือว่าการซื้อบ้านเนี่ยเป็นการลงทุนนะไม่ใช่การใช้จ่ายหมดเปลืองเพราะฉะนั้นหลายท่านที่เป็นห่วงว่าอ้าวถ้างั้นเวลาเกษียณเงินจะไม่พอเลยผมก็แย้งว่าเวลาเกษียณเนี่ยถ้าหากท่านมีบ้านหลังใหญ่เนี่ยท่านก็อาจจะขายบ้านหลังใหญ่ทิ้ง
ครับ
นะได้เงินมาเต็มที่แล้วก็มาหาที่อยู่ใหม่ที่หลังเล็กลงก็ได้เพราะว่าท่านอาจจะไม่มีความจำเป็นต้องเลี้ยงดูบุตรหลานอย่างเมื่อก่อนหน้านี้หรืออาจจะไปอยู่ที่ห่างไกลซึ่งราคาก็จะถูกลง อย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้น ผมเชื่อครับว่าบ้านเนี่ยจะเป็นตัวที่มาเลี้ยงเราได้ ถ้าเกิดเราซื้อแต่เนิ่นๆนะครับ
เรียนถามนิดนึงพอดีผมมีประเด็นเพิ่มเติมกรณีอย่างที่เรื่องกองทุนตรงนี้ปุ๊บเนี่ยสมมุติว่าถ้าเราไปซื้อบ้านหลังที่สองเนี่ยเราใช้ตัวนี้ได้ไหมครับท่าน
ผมก็ยังไม่อาจที่จะกล่าวตรงนี้ได้ชัดเจนนะฮะเพราะเราให้อำนาจกับทางคณะกรรมการได้กำหนดเอานะฮะแต่ในหลักการเนี่ยผมเชื่อเป็นสิทธิ์ของข้าราชการทุกท่านที่เป็นสมาชิกกบข.
ครับ ครับ
ว่าท่านเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเอาเงินเนี่ย นะถ้าเป็นผมนะ
ครับท่าน
ถ้าจำได้ว่าสมัยผมอยู่แบงก์ชาติเนี่ยก็ยังยอมให้ที่ เราเนี่ยเอาเงินไปซื้อบ้านของพ่อแม่
ครับ
นะก็ถือว่าเป็นบ้านของเรานะฮะก็ยังซื้อที่ก็ทำได้นะฮะจะเป็นหลังที่2หรือที่3เนี่ยไม่เกี่ยวมันเป็นที่อยู่ของเรา
ครับ
เราจะ
<laughs>
มีสิทธิ์ที่จะ บริหารจัดการของเราเองได้นะฮะ
ครับ
แล้วก็ประโยชน์ที่สำคัญก็คือว่า ปกติจุดเริ่มต้นของการมีบ้านเนี่ยคือเงินดาวน์
ใช่ครับ
กว่าจะได้เงินดาวน์สักก้อนหนึ่งมันแสนลำบากเพราะเงินไปออมมันเหลือน้อย นะฮะแต่ละวันแต่ละวันแต่ละเดือนที่ใช้จ่าย
ครับ
นะเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถใช้เงินจากกบข.ก้อนแรกมาดาวน์บ้านได้เนี่ย มันก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่นับหนึ่ง ไปได้อย่างสวยงาม นะครับอันนี้ผมคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อตัว ผู้ออมก็คือข้าราชการอย่างดีครับที่เอาเงินไปลงทุนกับเรื่องของบ้านครับ
แล้วหลังจากนี้ไปกับทางพอไป ดาวหรืออะไรก็ตามในส่วนของธนาคารเองก็ต้องมีการปรับเรื่องนี้อย่างไรบ้างครับในเรื่องของหลักเกณฑ์ในการพิจารณาไปครับท่านครับ
ก็เป็นเรื่องปกติครับก็คือ สมมติว่าเรามีเงินอยู่ในกบข
ครับ
เราก็เอาเงินได้ไม่เกิน 30%
ใช่ ไปดาว
แล้วก็มาจ่ายเป็นเงินดาวกับ ทางโครงการ แล้วเราก็ไปติดต่อทางโครงการให้หาแหล่งเงินหาแบงก์แล้วเรามีเงินเดือนอยู่แล้วก็ผ่อนไป โดยหักบัญชี ค่าดอกเบี้ยและเงินต้น ในส่วนที่เหลือ นะฮะผมขอทวนอีกทีนะ
ครับท่าน
ผม เจตนาที่จะให้กบขให้กู้เพื่อซื้อบ้านนะเพราะว่าเขามักจะเข้าใจผิดว่าผมจะให้กบขเนี่ยทำหน้าที่ในการให้กู้กบขเนี่ย นะฮะจริงๆเนี่ยเจตนาผมเนี่ยไม่ต้องการให้ข้าราชการเนี่ยมีหนี้มากกว่านี้ นะฮะก็คือถ้าจะต้องซื้อบ้านราคา100 บาทหนึ่งอาจจะซื้อว่า1 ล้านบาท นะฮะตัวเองมีหนี้ เกินขึ้น1 ล้านเนี่ยแทนที่จะเป็นภาระที่ต้องจ่ายเต็มๆเนี่ยเหลือ ตีซะว่า700,000คือ300,000เนี่ยเป็นเงินที่ได้จากกบขมาลงมาดาว ลดภาระดอกเบี้ยลง ลดภาระเงินต้นลง นะเพราะฉะนั้นหลักก็คือว่า กบขเนี่ยจะต้องเปิดทางให้สมาชิกเนี่ยนำเงินของตนเองเนี่ยออกมา เพื่อไปลดหนี้ของบ้านได้แม้กระทั่งบ้านที่ตัวเอง มีอยู่แล้ว บ้านที่ตนเองเนี่ย ผ่อนอยู่แล้วเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับหลักเกณฑ์ที่กบขจะตั้งไงก็อาจจะเอามาลดหนี้ได้
ครับ
นะฮะคือสมมติว่าตอนนี้ ผ่อนบ้านซื้อบ้านอยู่แล้วเนี่ย นะครับก็อาจจะเอาเงินกบข 30% เนี่ยออกมา แล้วก็มาใส่ตรงนี้เพื่อลดภาระหนี้ที่เกิดขึ้นนะอันนี้ก็อาจจะทำได้ผมคิดว่ามันก็เป็นหลักการเดียวกันนะครับ
ครับ ก็ถือว่า เป็นไป เรื่องเป็นเรื่องที่ดีโดยเฉพาะชั่วโมงนี้เศรษฐกิจก็แย่และแบงก์เองก็ไม่ค่อยได้ปล่อยจริงๆก็ต้องเป็นการในมุมมองผมถือว่าเป็นการกระตุ้นในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ด้วยซ้ำไปครับท่านครับ
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับต้องให้มีบ้านที่ อยู่ในตลาดเนี่ยมากมายที่ข้าราชการเนี่ยสามารถเลือกซื้อได้ในราคาไม่แพงนัก นะแต่ว่า หลังจากนี้ไปก็ไม่น่าเพราะเงินเฟ้อมันมีมากขึ้นมากขึ้นนะฮะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่ผมได้ นำเสนอนะครับในกฎหมายเนี่ย
ครับท่าน
ก็คือพนักงานข้าราชการ อย่างอาจารย์รจนศักดิ์เนี่ยครับ
ครับท่าน
ขณะนี้เป็นพนักงานข้าราชการใช่ไหมครับ
ยังครับ
ไม่ใช่เป็นข้าราชการ
ครับ
ไม่ใช่เป็นข้าราชการนะฮะเพราะว่า
ใช่ใช่ครับ
หรือเป็นฮะเพราะ
ไม่ได้เป็นครับไม่ได้เป็นครับท่านครับ
ว่าท่านยังอยู่ใน ระบบราชการอยู่ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับใช่ครับ
โอเคโอเคแต่อย่างมหาลัยที่ออกนอกระบบเนี่ยอย่างเช่นเชียงใหม่ จุฬา นะฮะ ซึ่งเขาออกนอกระบบแล้วเนี่ย อาจารย์จำนวนมากขอออกจากระบบ ข้าราชการ และไปเป็นพนักงานข้าราชการ นะฮะเขาก็เลยมี พูดง่ายมีสถานะอีก แบบหนึ่ง ในกบข.นะจริงๆเนี่ย หลักก็คงจะต้องให้มี ฐานะเท่าเทียมกัน
อืม
นะ มีฐานะเท่าเทียมกันแต่ว่า ความที่ มี การใช้ อะไรนะฮะคำที่แตกต่างกันเนี่ย
ครับ
กบข.เขาตอนร่างกฎหมายเนี่ย เขาก็ลืมเรื่องนี้ไปนะลืมข้าราชการมหาวิทยาลัย ที่ออกนอกระบบนะฮะ ทางเจ้าที่ผมก็คุยกับเขาแล้วก็ได้มีการเติมเต็มในส่วนนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้กฎหมายของกบข.ฉบับนี้
ครับ
สมบูรณ์มากขึ้น นะครับว่า ท่านสามารถที่จะสะสมเงินได้ถึง 30% ของเงินเดือนเพื่อจะให้เงินในยามเกษียณเนี่ย มัน มีมากขึ้นนะครับ ก็ต้อง ถือโอกาสนี้ขอบคุณทางสสทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่าย ค้านนะครับ
ครับท่าน
ที่ให้การสนับสนุนในร่างกฎหมายนี้อย่างเต็มที่นะครับยัง ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับที่ มีการออกเสียงเป็นเอกฉันท์ นะครับก็คือทุกท่าน ที่นั่งประชุมอยู่เนี่ย
ครับ
ให้การสนับสนุนกฎหมายที่กับผมเสนอเนี่ยทั้งหมดนะครับผมก็อยากเห็นวุฒิสภาเนี่ย มีลักษณะเดียวกันด้วย นะว่าก็ เมื่อเช้านี้ก็ได้แถลงข่าวไปครับ
ครับ
เพื่อขอให้ทางวุฒิสภาเนี่ย ได้โปรดสนับสนุนเพราะว่ามันจะเป็นประโยชน์กับข้าราชการ ซึ่งผมก็เชื่อว่า ในสภา วุฒิสภาเนี่ยนะครับ ก็มีอดีตข้าราชการเป็นส่วนใหญ่ ท่านย่อมรู้หัวอกของข้าราชการต่างๆดีว่าประสบ ปัญหาเรื่องของค่าครองชีพ เรื่องของการมีบ้านอย่างไรเพราะฉะนั้น การเปิดทางให้กบข.มา ลงทุนซื้อบ้านเนี่ยก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับที่วุฒิสภาจะได้ดูแลให้แล้วก็ ช่วยผ่านร่างเป็นกฎหมายให้นะครับ
ครับ เรียนถามอีกข้อนึงนะท่านในกรณีพนักงานของรัฐเนี่ยเขาสามารถที่จะย้ายมาเข้าเป็นกองทุนกบขได้ไหมครับท่านครับ
พนักงานของรัฐ
ครับ
อื่นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อย่างเช่นลูกจ้าง
ครับ
นะ จริงๆเนี่ยก็น่าเสียดายครับกบข.ยังปิดในสูตรนี้อยู่ แต่เขามีระบบนะครับระบบกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะฮะกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยก็มีลักษณะเดียวกันนะครับก็คือ
อืม ครับ
ลูกจ้างจ่ายแล้วก็นายจ้างก็คือข้าราชการคือรัฐบาลก็จ่ายสมทบ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เป็นระบบเดียวกัน
ครับ
คล้ายๆกันนะฮะ ซึ่งผมก็เมื่อเช้านี้ที่แถลงข่าวก็ได้รับปาก กับสื่อมวลชนไปแล้วว่าผมจะ เตรียมกฎหมายอีกฉบับหนึ่ง นะฮะสำทับเข้าไปก็คือให้กองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยครับซึ่งลูกจ้างของ ส่วนราชการต่างๆเนี่ยเป็นสมาชิกอยู่เนี่ย
ครับ
ได้ประโยชน์ตรงนี้ด้วยก็คือสามารถที่จะนำเงินออกมา 30% เงินของตัวเองนะฮะ ทั้งที่เงินสมทบเงินสะสมดอกผลต่างๆนะที่เก็บไว้เนี่ยนะฮะให้ออกมาเพื่อซื้อที่อาศัยได้ อันนี้ก็ผมก็จะดำเนินการต่อไปครับ
ครับอีก ฝ่ายอันหนึ่งครับท่านสหกรณ์ก็ดีเหมือนกันนะครับท่าน
สหกรณ์ยังเผอิญเมื่อวานนี้เราก็มีประชุม กรรมาธิการเกี่ยวเรื่องของสหกรณ์ที่รัฐบาล
ครับ
กำลังจะร่างกฎหมายใหม่เข้ามาเนี่ย
ครับ
ก็เรียนตามตรงว่า ผมเองก็ เห็นประโยชน์ของสหกรณ์นะครับ
ครับ
เป็นหลักการที่ดีมากแต่ว่าปัญหาใหญ่บ้านเราคือเรื่องปฏิบัติ
อืม
นะฮะหลักการที่ดีๆเนี่ย พอมาปฏิบัติแล้วเนี่ยเราก็เจอ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างสหกรณ์จุฬา สหกรณ์คลองจันทน์
ครับ
นะฮะเหล่านี้เป็นต้นนะฮะปัญหาคือ มันจะมี คน บางพวกนะฮะ
ครับ
ที่มาหาประโยชน์จากเรื่องนี้
ครับ
นะฮะจริงๆในการทำงานภายในสหกรณ์เองในหน่วยงานเดียวกันเองเนี่ย
ครับท่าน
นะครับไม่มีปัญหาเพราะว่าเราสามารถหักเงินเดือนได้
ใช่
จากผู้กู้ แต่ปัญหาคือเวลาเอาเงินข้ามจากกองหนึ่งไปกองหนึ่งเนี่ย นะฮะ
อืม
มันก็จะเกิดการ พูดง่ายคือหลอกลวงกันได้
ครับ
ว่าเอาเงินไป อีกกองหนึ่งไปที่อื่นเนี่ยแล้วไปใช้จริงหรือเปล่าหรือใช้แล้วใช้ยังไง พวกนั้นเนี่ยจะหลุดจากการดูแล
ไม่สามารถตรวจสอบ
แต่ถ้าภายในกันเองครับแต่ถ้าภายในกันเองเนี่ย เช่นภายใน มหาวิทยาลัยของอาจารย์เจ้าศักดิ์นะฮะ
ครับ ก็หักเลย
ฝากกันเองกู้กันเองเนี่ยผมเชื่อว่ามีปัญหาครับ
ครับ
นะครับผมลุ้นเต็มที่เลยครับเพราะจะเป็นประโยชน์ที่ว่า คือรายได้รายจ่ายก็อยู่กันเองภายในนะฮะความเสี่ยงเนี่ยน้อยมากถ้าอย่างนั้นนะครับ
ครับใช่ ครับผม
แต่ปัญหาคือเวลาที่มีคนภายนอกสหกรณ์ภายนอกก็ดีหรือคนภายนอกก็ดีมาทำตัวเป็นสหกรณ์มาขอกู้ไปเนี่ยอันนี้ที่ต้องระวังให้ดี
อืม ครับ อืม ในช่วงสุดท้ายท่านดร.วิสิฐ ลี้อาธรรมท่านมีอะไรที่จะฝากข้าราชการฮะว่าเรื่องการผลักดันตรงนี้มาแล้วเนี่ยจะให้ขวัญกำลังใจกับข้าราชการในอนาคตยังไงต่อไปครับท่านครับเชิญครับ
ก็ จริงๆคงต้องให้ท่านช่วยกัน บอกกล่าวยัง ผู้ที่สมาชิกที่ท่านรู้นะครับให้ช่วยกันหนุนหน่อย เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย ผมเองเนี่ยด้วยหัวเรียวทีมรีบเนี่ยนำเสนอกฎหมายเนี่ยพร้อมกับเพื่อน
ครับ
ในพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเราก็ โดนแรงต้านนะฮะอย่างที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนนะฮะทั้งที่จริงๆเนี่ยหลักการมันน่าจะถูกต้องนะฮะ
ครับ
แต่สุดท้ายแล้ว เราก็ผ่านมาได้ผมก็ เป็นห่วงนิดๆนะครับว่าวุฒิสมาชิกท่านไม่แน่ใจว่าท่านอาจจะถูกล็อบบี้หรือเปล่านะฮะ
ครับ
ก็อยากจะให้เพื่อนข้าราชการทั้งหลายทั้งปวงนะครับได้ บอกกล่าว วุฒิสมาชิกที่ท่านรู้จักนะว่าให้เชื่อกันหน่อยในเรื่องนี้นะครับ
ครับก็ ทางสมาคมก็จะติดตามเรื่องนี้ครับท่านดร.วิสิฐครับ
ดีครับดีครับดีครับ
ครับ ครับต้องขอบคุณท่านดร.วิสิฐ
ครับ
ลี้อาธรรมนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์นะครับท่านครับ
ยินดีครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ครับ ครับอาจารย์โรจน์เรื่องนี้ผมเห็นแล้วขนลุกแทนนะดีใจแทน ข้าราชการเนี่ย ถ้าร่างพรบนี้ผ่านนะฮะ เพราะว่าผมเห็นมาเยอะข้าราชการบางคนนะอยู่บ้านหลวงมาจนชิน
ผ่านสสนะ
ครับ
เรื่องสว
<laughs> ยังให้เป็นสวน่าจะผ่านนะแบบนี้เพราะมันเป็นเรื่องดีๆเนี่ยเพราะว่าอย่าลืมนะข้าราชการบางคนนะอยู่บ้านพักราชการมาจนลืมตัวพอเกษียณแล้วตายหากูไปไหนบอกว่าคุณจะไปอยู่ไหนว่าบางคนอายุ60แล้วอ่ะอยู่จนลืมอ่ะอย่างตำรวจเนี่ยเดือดร้อนหนักนะที่ผมเห็นนะ
ครับ
โดยเฉพาะชั้นประทวนนะ ก็คือไม่คิดเงินเดือนที่เหลือจะไปกู้ซื้อบ้านก็ไม่เอาผ่อนเพราะว่าไม่มีผ่อนก็ซื้อไม่ได้ก็อยู่บ้านหลวงมาเรื่อยมา
คือก็อย่างที่ เรื่องตรงนี้พอเราได้คุยเนี่ยพอถ้าเกินอายุ30กว่าไปแล้วเนี่ยการกู้ระยะยาวเนี่ยมันไม่ได้ละถูกไหมมันก็อยู่ที่จำนวนเงินเพราะไอ้
อืมครับ
30% มันก็แค่เพียงคล้ายๆเงินดาวนี้แหละ
อืม
ถูกไหมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณที่ท่านดร.วิสิฐแกผลักดันเรื่องนี้โดยตรง
มัน เป็นก้าวหนึ่งของผลงานพรรคประชาธิปัตย์นะผมว่า <laughs> แต่ขอให้ผ่านวุฒิสภาสมาชิกวุฒิสภา
ตรงนี้เป็นนโยบายตอนที่ผมเข้าไปร่วมฟังเนี่ยนะฮะท่าน นำเสนอเรื่องนี้ ผลักดันเข้าไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเห็นว่ากองทุนเองก็มีเงินอยู่ถูกไหมอยากให้สมาชิกเอาเงินตรงนี้มาใช้ได้ไหมซึ่งท่านก็ผลักดันในระดับของสสสำเร็จนะครับก็ต้องขอบคุณท่านไป
ครับ ครับ อืม ครับมันการกู้เนี่ยไม่ให้กู้ไปใช้สุรุ่ยสุร่ายเหมือนบางองค์กรนะคือกู้ให้เน้นคือการซื้อบ้านใช่ไหม
นะครับ ครับ อันนี้เฉพาะกิจเลย
เฉพาะกิจซื้อบ้าน
ครับผมครับ
ก็จะทำให้ทุกคนมีบ้านอยู่หลังเกษียณ
ใช่ครับครับผม
ไม่ต้องโดนไล่ฮะก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับท่านข้าราชการนะครับ
ก็อย่างที่บอกฮะว่าทางสวก็ต้องช่วยกันผลักดันนะครับ
ก็เหลือที่สวแหละทีเนี้ยสวก็ไม่น่าจะมีปัญหาในสิ่งดีๆให้กับผลกำลังใจให้ข้าราชการนะ
โอเคครับก็สมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยและสมาคมเครือข่ายผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนนานาชาติเราทั้งสองสมาคมเนี่ยจะติดตามเรื่องนี้อยู่
ครับเกาะติดต่อไปฮะ
นะครับ ใช่ครับผมท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังเราได้นะครับที่ทาง เว็บไซต์ของสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยนะครับ www.jnst2019 นะครับหรือทาง Facebook Thai SPS News นะครับทาง YouTube แล้วก็สามารถดูได้ที่ของ ดูสบายมีสาระสไตล์อาจารย์โรจน์และ YouTube วันนี้ประเทศไทยนะครับรวมทั้ง บอก Thailand Today 2020 New นะครับผมดร.โรจนศักดิ แสงธศิริวิไลและดร.ชยันตพิสิฐ สมานสวนสองสมาคมขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับ
ขอบคุณครับ